สำหรับคลิปนี้ของ Ragnarok M Classic นะครับ เราก็จะมาพูดถึงคอนเทนต์อัปเดตแบบยิบยิบย่อยๆ ที่เราจะต้องใส่ใจรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ และคอนเทนต์ที่เรากำลังจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมาในวันที่ 26 พร้อมกับ patch Abyss Lake นั่นเองนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้าง เรื่องแรกนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการเสียเงินประจำสัปดาห์นั่นเองครับนะที่ NPC หัวฟ้าตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมาซื้อโนลงโนแลนความทรงจำอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีการ add สินค้าใหม่เข้ามาครับก็จะเป็นตัวหินเนี่ยฮะ ซึ่งหินตัวนี้ครับมันก็จะเอาไปแลกเป็นหินอาชีพในการยืม skill ได้นั่นเองนะก็สามารถซื้อได้ในราคา 1.2M นะครับและสามารถซื้อได้สูงสุดถึง 30 อันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ 36M อ่ะต่อสัปดาห์นะครับก็ค่อนข้างโหดมากนะหินนี้ทำอะไรได้นะครับผมเคยอธิบายไว้แล้วในตัวคลิปที่เป็นการยืม skill เนาะก็ไปลองดูได้นะครับหลักๆก็คือเอาไว้แลกหินอาชีพต่างๆที่เราอยากจะไปยืม skill อาชีพเขานั่นแหละอย่างเช่นแบบเฮ้ยผมเล่นพระแมกนัสผมอยากแลกหินของ wizard เพื่อไปยืม skill Amplify Magic เนี่ยคุณก็จะต้องมาใช้หินตัวนี้ในการแลกเลือกหินของ wizard อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องแรกที่จะมีการ add เข้ามาครับเรื่องที่2ครับอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญอะไรนะครับแต่ว่าเป็นการปรับ interface นะครับของหน้าการเปิด MVP นั่นเองนะครับให้ดูแบบว่าสดใสขึ้นนะฮะแล้วก็ดูแบบว่าต่างออกไปจากเดิมนะครับแล้วก็หน้าของการย่อยการ์ดก็เหมือนกันนะก็มีการปรับสีปรับอะไรกันนิดหน่อยนะก็ไม่ได้เป็นใจความสำคัญอะไรมากนะครับก็แค่ปรับ interface เฉยๆครับเรื่องที่3ครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเอาใจสาย the แบกดันนะครับผมเพราะว่าตัวเกมนะครับเขาจะมีการเพิ่มในส่วนของ กรอบรูปนะครับผมให้กับผู้ที่แบกดัน PVE นะครับผมนี่มันก็จะมีทั้งแบบว่า ดันแป้งดันอะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดว่าแบกกันครบ 20 ครั้งเนี่ยคุณก็จะได้กรอบรูปไปเลยนะฮะแต่ว่ากรอบรูปเนี่ยจะเป็นกรอบรูปแบบ 30 วันนะฮะแล้วก็จะมีการ reset ทุกต้นเดือนนั่นเองนะครับผมก็จะมี 2 แบบครับก็คือแบกดันครบ 20 ครั้งแบกดันครบ 30 ครั้งภายในเดือนนั้นๆเนี่ยก็จะได้กรอบรูปตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการ add นะครับไอเทมใหม่ที่ชื่อว่า Friendship Certificate เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นของภาค EL เนี่ยเราก็น่าจะเคยเห็นแล้วล่ะที่มันเป็นบัตรม่วงๆนะครับสามารถเอาไปแลกของเติบโตได้ด้วยซึ่งไอ้บัตรตัวนี้ครับเราก็จะได้จากการที่เราไปแบกดันคนที่ ยังไม่ผ่านดันนั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรารอบหมดแล้วเราลง Oracle จนรอบหมดหรือ Stamina หมด ลงดันแป้งจนแบบว่า Stamina หมดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราไปแบกคนที่เขายังแบบยังไม่ได้ลงและยังไม่ได้รางวัลเนี่ยเราก็จะได้ไอแต้ม friendship ตัวนี้มา แล้วก็เอาไปแลกของได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยปรับมาก็เพื่อที่จะให้คนเนี่ยโอเคมีแบบว่าการแบกดันช่วยเหลือกันอะไรประมาณนั้นเนาะแบบว่าเฮ้ยคุณช่วยเราคุณก็ได้แต้ม friendship ไปแลกของเติบโตคนที่ลงไม่ผ่านก็จะได้รับการแบบช่วยลงอะไรตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ paladin นั่นเองนะครับ นี่ฮะตอนนี้นะครับ paladin เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวของ Master Skill ได้แล้วนะฮะว่าจะให้มันเปลี่ยนการโจมตีปกติเนี่ยเป็น Instant Slash ไหมหรือว่าเป็นการตีธรรมดานั่นเองนะครับ ก็สามารถมาปรับที่ skill ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายหรือว่าอาจจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นให้กับ paladin ได้ครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับสายวิจัย damage ต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยหุ่นไม้ในบ้านนะครับ ก็จะสามารถตั้งค่าประเภทได้ด้วยนะฮะปกติมันจะตั้งได้แค่แบบว่าขนาดเผ่าธาตุอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ level attribute armor อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราสามารถตั้งค่าประเภทได้ว่าเฮ้ยจะให้ไม้เนี่ยเป็น monster ทั่วไปนะฮะเป็น MVP เป็นมินินะครับเผื่อใครที่ชอบทำ damage บอสแรงๆ หรือว่าฟาร์มมอนไวๆนะครับจะได้มา test ตรงนี้เพิ่มเติมกันด้วยครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับที่มีการอัพเข้ามานะครับและมีการเขียนไว้ใน patch note ของเซิร์ฟเวอร์จีนด้วยนะครับก็คือเรื่องของปัญหานะครับที่ระยะ skill เนี่ยจ่ายออกไปแล้ว แต่พอคนเดินหนีเนี่ยมันกลับกลายเป็นไม่โดนนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่ามองอาชู แต่ว่าแบบคนกำลังเดินอยู่แล้วแบบอาชูกลางทางเงี้ยบางทีเนี่ยมันมีเรื่องของการที่เฮ้ยไม่โดน damage ไม่โดน แต่ว่าต่อยไปแล้วนะ cooldown ไปแล้วเสีย mana ไปแล้วเขาไม่โดน damage เนี่ยเขาก็มีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องลอง test กันดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะผมว่ามันจะปรับแล้วดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับมันจะเป็นเรื่องของแบบการจ่าย skill กับระยะทางที่ศัตรูเดินอะไรประมาณนั้นครับโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ยิบย่อยนะครับที่ทางเซิร์ฟจีนแล้วก็เซิร์ฟ test เนี่ยได้มีการอัปเดตเข้ามา แล้วก็ detail เหล่านี้ผมคิดว่ามันจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยในวันที่ 26 พร้อมกับ patch ใหญ่ Abyss Lake นั่นเองนะครับ ส่วนข้อมูล Abyss Lake นะครับทั้งหมดเลยนะว่า มันต้องทำอะไรยังไงบ้าง map ใหม่มาฉันต้องเตรียมยังไงต้องไปฟาร์มอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแบบจัดเต็มให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และรอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ